สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับผมมาทานขนมหวานชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าพื้นบ้านนะครับ จะขายอยู่แถวอำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระ ของจังหวัดสงขลากันนะครับผม นี่ครับขนมนี้ครับ นี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบน้ำตาลโตนดนะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราแกะแล้วก็ชิมกันดูนะครับว่า จะแข็งไหมนะครับผมตอนนี้มันแข็งเลยครับ เขาเคลือบน้ำตาลโตนดแล้วก็เอามาบรรจุถุงขายนะครับ นี่ครับ โอ้น่าทานนะครับผมน่าทานมาก เดี๋ยวลองกัดดูนะ กรอบอร่อยครับ ไม่เหนียวเลยครับผม อร่อยอร่อย คือ ถ้าเราดูด้วยสายตานะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะแข็งอ่ะ แผ่นใหญ่นะครับ ดูฝ่ามือ อร่อยอร่อย อร่อยครับ อร่อยมาก เป็นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ที่ผ่านการ คั่วหรือว่าอบนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอามาเคลือบกับน้ำผึ้งตาลโตนด อร่อยครับ รสชาติ ไม่เลวเลยทีเดียวครับ อร่อยมาก มันตัว ของ เม็ดมะม่วงหิมพานต์จะมัน มาผสมกับความหวานของน้ำผึ้งตาลโตนด สุดยอดครับ ไม่ไหวแล้วครับ อิ่ม เป็นของหวานหลังจากทานข้าวได้เป็นอย่างดีเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อไปหากอยากจะรู้ว่าผมจะพาทุกท่านไปกินอาหารชนิดอะไร เพลิดเพลินกับการเที่ยวที่ไหนก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ